สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอพาชมพาเที่ยวกับ งานกาชาด ในรูปแบบออนไลน์นะครับผมก็คือวันนี้จะเปิดเป็นวันแรกนะครับก็คือวันที่ สิบสี่ ก็คือจะมีถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับผมก็คือ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับเป็นในรูปแบบ งานกาชาดออนไลน์นะครับผม ก็คือไปดูกันเลยครับผมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับก็คือเข้าที่เว็บไซต์ redcrossfair dot com นะครับตรงส่วนนี้ก็เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวผมจะมีแนบไว้ที่ท้ายคลิปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเป็นพอจะเป็นออเดิร์ฟนะครับผมเข้ามาที่เว็บไซต์ก็จะเจอเนี่ยครับจะเป็น โซนต่างๆนะครับผมของงานกาชาดนะครับก็มีโซนสวนสนุกครับผมแล้วก็มีโซนสภากาชาดไทยนะครับโซนกิจกรรมครับผมแล้วก็ศูนย์ราชการตรงนี้ก็มีครับแล้วก็ โซนหน่วยงานราชการนะครับ ตรงที่เว็บไซต์นี้เราสามารถซูมได้นะครับผมตรงนี้ผมเปิดที่คอมนะครับก็คือใช้เมาส์ซูมได้เลยครับก็จะ ขยายใหญ่ได้ครับตามแล้วก็เลือกเลือกได้ครับผมตามนี้ที่เห็นเลยเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปสักหนึ่งโซนนะครับผมตรงนี้ไม่จำเป็นต้องล็อกอินก็ได้นะครับเราใช้เป็น guest นะครับผมคือล็อกอินหรือว่าจะสมัครสมาชิกก็ได้ครับโดยกดที่ตรงล็อกอินนะครับก็จะมีให้เลือกครับหน้า home แล้วก็สมัครสมาชิก นะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าไปลักษณะนั้นแต่ผมจะ ใช้แบบไม่ต้องสมัครนะครับผมก็เข้าไป จะดูสักสวนสนุกนะครับลองเข้าไปดูครับผมโซนสวนสนุก จะเข้าไป เนี่ยครับมาแล้วครับผมก็รอโหลดแผนที่มานะครับตรงนี้ผมก็จะเป็น guest นะครับ the guest นะครับโซนสวนสนุก ก็ ดูนะครับมีสามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับ ถ้า เราสมัครสมาชิกตั้งชื่อมันก็จะมีชื่อขึ้นมานะครับตามนี้เลยครับผม เนี่ยครับแต่ถ้าเข้ามาโดยที่ไม่มี ไม่ได้สมัครสมาชิกก็จะเป็น guest นะครับทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูสักหนึ่งงานนะครับ เเป็น นี่แล้วกันประตูผีแล้วกันครับคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีลิงก์เข้ามานะครับก็จะเป็น เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะถัดไปประตูผีนะครับเข้าชมขอเชิญท่านร่วมบุญตกกระจายได้กุศลนะครับมหัศจรรย์
สวัสดีจ้าพี่จ๋า
เข้าชมคลิกเข้าไปเลยครับ
<laughs> ตกใจอะดิ
ก็จะม
นี่หนูจุกเอง
ี กิจกรรมผีสิงค่าบริการก็ยี่สิบ
หนูจุกมาเป็นไกด์พาพี่จ๋าเที่ยวไงจ๊ะ
บาทตามที่บอกไว้นะครับแล้วก็มีการคลิกเพื่อทำบุญได้ครับผม
<laughs> ขอต้อนรับสู่ คันคัน
ส่วนนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผม
ตามจุกมาเปิดประตู
แล้วก็สามารถ back back มาได้นะครับ back กลับไป นะครับผม ก็ มาดูกันโซนต่อไปนะครับ อันนี้เป็นอยู่ในโซนสวนสนุกอยู่นะครับผม ก็ ตรงนี้ก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวผมย่อก่อน มีโซนให้อาหารปลานะครับตรงนี้ก็ส่วนนี้ก็จะมีด้วยนะครับแล้วก็ ท่าเรือเป็ดนะครับท่าเรือเป็ด ไม่แน่ใจว่าจะนั่งได้หรือเปล่านะครับ ลองคลิกเข้าไปดูครับเล่นกิจกรรมถีบเรือเป็ดนะครับเล่นเลยครับคลิกสามารถก็คลิกได้นะครับคลิกไปแล้วครับ เห็นไหมครับเรือเป็ด ไปแล้วครับลอยไปแล้ว นะครับ มันไปนู่นแล้ว ขี่เรือเป็ดไปมานะครับ <laughs> มาแล้วครับเนี่ยครับอันนี้คือเล่นเล่นเรือเป็ดนะครับผม ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือการเล่นเรือเป็ดนะครับ มันก็จะมีหลายหลายอย่างครับกิจกรรมก็แล้วแต่ว่าจะอยากเล่นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดู ซุ้มยิงปืนนะครับดูครับว่าจะมี คนออเยอะหน่อยครับตรงนี้ลองเข้าไปดูครับซุ้มยิงปืน ก็จะคลิกเข้ามานะครับก็จะมี นะครับไวรัสฮันเกมล่าไวรัสโดยสภากาชาดไทยเนี่ยเล่นก็คือ ก็จะมีรายละเอียดนะครับผมแจกบัตรของขวัญ เซนเพย์ มูลค่าห้าร้อยบาทวันละสามรางวัลนะครับสำหรับผู้เล่นได้คะแนนสูงสุดในแต่ละวันติดตาม ติดตามผลการประกาศรางวัลได้ทาง Facebook เนี่ยครับผม redcrossfair นะครับผม จำกัดผู้เล่นหนึ่งครั้งต่อหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับหากเคยได้รางวัลแล้วจะไม่สามารถรับของรางวัลได้นั่นเองครับผมก็คือ มาเล่นล่ารางวัลได้ครับตัวนี้ก็ ก็สามารถเล่นได้เลยครับแล้วก็ใส่ นะครับแล้วก็กดยืนยันเลยครับ ก็จะเข้าโหมดการเล่นแล้วครับผมตรงนี้ แล้วกด play ครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม ช็อต เนี่ยครับมายิงครับ ต้องยิงทำเวลาให้เร็วนะครับจะประมาณนี้เลยครับผม เนี่ยครับ อ่ายิงผิดก็โดนครับมียา ถ้ายิงโดนยาต้านไวรัสนี่ก็จะเสียคะแนนนะครับผมตรงนี้ต้องทำให้ กดให้ไวก็คือจะได้ คะแนนเยอะๆนะครับตัวนี้ก็จะตามลำดับถ้าได้เยอะก็อาจจะได้รางวัล นะครับก็คลิกคลิก คลิกคลิก อ่าลบหนึ่งครับ ก็จะมีเวลาเวลาก็คืออยู่ตรงนี้ครับเวลาก็จะลดไปเรื่อยๆครับผม อันนี้จะก็จะประมาณคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูตัวต่อต่อมานะครับอันนี้ครับอันนี้ก็คืออันดับเนี่ยครับ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ ก็คือเวลาที่เขาเล่นกันอยู่นะครับผมผู้เล่น อันนี้คือชื่อนี้ครับและคะแนนร้อยสูงสุดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เมื่อเวลาที่ผ่านมานี่เองครับผมสามทุ่มสามสิบห้า อันนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากเล่นก็ลองมานะครับลองเข้ามาเล่นกันแล้วก็ได้ ถ้าคะแนนสูงสุดก็จะได้รางวัลไปครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูถัดมานะครับผม ไปดูตัวถัดไปครับผม เอาด้านไหนดีครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาที่น่าสนใจ ตรงนี้ก็จะเป็น Play Center เกมนะครับ ตรงนี้ก็ลองคลิกเข้าไปดูได้ครับ ตรงนี้ก็คนค่อนข้างจะเข้าไปออกัน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ๋อที่บอกครับมี เกมไวรัสที่เล่นมาเมื่อสักครู่นี้ครับผม อันนี้คือโดยสภาสภากาชาดไทย แล้วก็ Quiz Time เกมวัดกึ๋นตัวนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปได้ครับ ก็เกมก็จะมีเยอะนะครับผม ก็มีค่อนข้างเยอะ ถ้าใครชอบเล่นนะครับ ล่ารางวัลก็เข้ามาในโซนนี้ครับผม เป็นโซนเอ่อ Play Center นะครับ ร่วมสนุกกับเกมจากหน่วยงานและ ร้านในงานกาชาดนะครับ ทำสถิติในเกมชิงรางวัลมากมายนะครับผม และยังได้ร่วมสนุกรางวัลใหญ่จากงาน กาชาดหกสี่นะครับผม เลือกเกมที่ใช่ของคุณได้เลยครับ ก็เนี่ยครับ เกมค่อนข้างจะเยอะครับ ก็พี่ๆก็ลองมาล่ารางวัลนะครับ ถ้าใครเล่นเก่งครับ ทำคะแนนสกอร์ให้เป็น top สูงสุดก็จะได้รางวัล เนี่ยครับ ก็น่าสนใจครับดีครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นบ้าง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เมื่อสักครู่ที่บอกครับ Play Center นะครับ โซนเมื่อสักครู่ เอ่อ ก็จะมีโซนบิงโกนะครับ บิงโก ก็เลือกไปได้เลยครับ เลือกยาวๆครับ ดูครับ ดูให้ทั่วครับ มันก็โซน เอ่อ สวนน้ำนี่เข้าได้หรือเปล่า เอ่อ คลิกไม่ได้ครับ อันนี้ถ้าคลิกหนึ่งคลิกก็ อันนี้จะเป็นตัวผมนะครับที่มานี่ครับ ก็จะคือเดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับ สามารถแต่ง status ได้นะครับ status status ตรงที่ว่า เอ่อ เนี่ยครับ เดี๋ยวคลิกให้ดูครับผม ก็จะมีตามนี้เลยครับผม งานไม่เดินแต่มาเดินงานนะครับ อันนี้เป็น status ที่จะใช้บนข้อความนะครับ จีบได้เราโสดมากอะไรอย่างนี้ ลองคลิกดูครับผม เนี่ยครับ ก็จะขึ้นข้อความ จีบได้เราโสดมาก <laughs> ประมาณนั้นเลยครับผม คลิกไปตรงไหนมันก็ตัว หุ่นตัวนี้ก็จะเดินตามนะครับผม จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นห้องน้ำครับผม ห้องน้ำ อันนี้เป็นรถปะทะ เดี๋ยวเราดูรถปะทะนะครับ เล่นได้หรือเปล่า เอามาโผล่ตรงนี้ก่อน จีบได้เราโสดมากนะครับ มาแล้วครับ <laughs> ไม่รู้มีคนจีบหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้โซนให้อาหารนะครับผม โซนให้อาหารแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นหนีบตุ๊กตานะครับ ตรงโซนนี้ เราลองคลิกเข้าไปดูครับ หนีบตุ๊กตา ภารกิจ อันนี้เป็นผู้ลง ลงทะเบียนนะครับผม เป็น user นะครับ full name แล้วก็ garden ก็เป็น อันนี้เป็นผู้หญิงครับผม ข้อมูลของผู้ใช้งานเราสามารถคลิกดูได้ เนี่ยครับ คลิกดูแต่ละท่านได้นะครับ ก็จะมีขึ้นสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีชื่อบอก เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นโอวัลตินครับ อันนี้น่าจะเป็นขายอาหารนะครับผม ตรงนี้คลิกเข้าไปดูครับผม เนี่ยครับก็จะมีโซนสั่งอาหารนะครับผม ตรงนี้คลิกสั่งอาหาร ก็เดี๋ยวลองไปดูตัวอื่นครับผม เนี่ยครับโรบินฮูดก็สั่งอาหารครับไลน์แมนก็สั่งอาหารเหมือนกันครับผม เป็นร้านสั่งอาหาร คลิกแล้วก็สั่งออนไลน์ลักษณะนั้นเลยครับผม ก็ อันนี้เป็นโซนสวนสนุกนะครับ ก็มีออกเราสามารถไปดูโซนอื่นได้ครับ โดยการ back เข้าไปครับ back ออกมาครับ ก็จะมีโซนกิจกรรมนะครับ โซนกิจกรรมก็ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ มีอะไรบ้าง โซนกิจกรรม เนี่ยครับ ก็มาแล้วครับ โซนกิจกรรมก็จะมี เอ่อมีการเนี่ยครับ เอ่อประกวดนะครับ มีขวัญใจนะครับผม เราสามารถคลิกเข้าไปดูครับผม แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นการโหวตใช่ครับ เป็นการโหวตให้คะแนนแต่ละท่านนะครับผม อันนี้เป็นการประกวดนะครับผม ก็จะมีเลขตามนี้เลยครับลำดับ แล้วก็ชื่อ ก็คือประกวดสามารถ คลิกแล้วก็เข้าไปดูนะครับผม ก็จะมี จำนวนดอกไม้นะครับ บริจาคสิบบาทนะครับผม ตามที่ลงไว้นะครับผม แล้วก็มอบดอกไม้ได้นะครับ อันนี้ปิดไปก่อนครับผม ก็เนี่ยครับจอนี่ครับ อันนี้เป็นโซนที่บอกไปนะฮะ มีสอยดาวนะครับ มีงานสอยดาวก็ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูครับสอยดาวเป็นยังไง ก็เกมสอยดาวงานกาชาดปี สองห้าหกสี่ ครับ ง่ายๆแค่เลือกที่ดาวหรือดาวตก นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันดูกันครับ มาแล้วครับ กติกาคือสามารถสอยดาวได้วันละหนึ่งรอบสามครั้งนะครับ หากต้องการลุ้นรางวัลกรุณาล็อกอินก่อนสอยดาว อ่าแสดงว่าแสดงว่าเอ่อต้องสมัคร จะเป็นการดีที่สุดครับ เพื่อจะใช้สิทธิ์เผื่อเราได้รางวัลนะครับผมก็จะมีข้อมูลเราที่เป็นตัวตนที่แท้จริงครับ ก็อาจจะตอนรับสินเอ่อรับรางวัลก็อาจจะมีขอดูบัตรประชาชนอะไรลักษณะนั้นครับผม ก็ ก่อนอื่นก็คือสมัครไว้จะดีที่สุดครับผม ถ้าเป็นเกสก็ไม่เหมือนไม่มีตัวตนครับผม ลักษณะนั้น ตอนนี้ก็ต้องสมัครก่อนนะครับผม อ่าแล้วเราไปดู อ่าต่อไป ตอนนี้ก็เป็นบิงโกครับผม นะครับ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็มีพยากรณ์ออนไลน์ด้วยนะครับผม ตรงส่วนโซนนี้ ก็ จะแนะนำก็จะประมาณนี้ครับ พี่ๆก็สนใจก็มาเล่นกันต่อมาดูกันต่อต่อได้นะครับผมก็ ยังไงก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผม แล้วผมจะนำเสนอคลิปที่มีประโยชน์ คลิปหน้ากันต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ